โคตรหล่อเลยแบม กรรชัยถึงกับลั่น เมื่อแบมแบมถอดแมสกลางโหนกระแส เรียกว่าเป็นซีนละลายใจของแบมแบมกันพิมุกเมื่อมาออกรายการโหนกระแส แล้วพิธีกรหนุ่มกรรชัยเอ่ยปากให้ถอดแมสเพื่อให้แฟนคลับหายคิดถึงสักหน่อย แต่เมื่อแบมแบมถอดแมสแล้วหนุ่มกรรชัยถึงกับลั่นโคตรหล่อเลยแบม ถือว่ารายการโหนกระแสก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอดจากฝีมือการเป็นพิธีกรของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ล่าสุดค่ะได้คว้าตัวนักร้องซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังอย่างแบมแบมกันพิมุกต์ภูวกุลหรือแบมแบม GOT เซเว่น มาออกรายการอีกครั้งหลังจากที่เคยได้พูดคุยกันเมื่อสี่ปีก่อนค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาโลก Twitter เกิดปรากฏการณ์ใหญ่อีกครั้ง โดยแฟนคลับต่างช่วยกันติดเทรนด์ให้แฮชแท็กแบมแบม X โหนกระแสจนติดเทรนด์อันดับหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และในรายการโหนกระแสก่อนเริ่มพูดคุยอย่างเป็นทางการ พิธีกรหนุ่มกรรชัยได้ขอให้แบมแบมถอดหน้ากากออกเพื่อที่จะได้ให้แฟนคลับได้เห็นหน้าแบบเต็มๆ ได้เห็นกันให้หายคิดถึงกันไป แต่ในการถอดแมสครั้งนี้อยู่ในมาตรการควบคุมโรค เพราะจะต้องมีคนนึงใส่แมสและอีกคนสามารถถอดหน้ากากได้ค่ะ และหลังจากที่แบมแบมได้ถอดหน้ากากออกนั้น หนุ่มกรรชัยถึงกับลั่นขอโทษนะ โคตรหล่อเลย และนอกจากนี้ค่ะ น้องแบมแบมยังทำการตกหนุ่มกรรชัย ให้เอ็นดูด้วยความน่ารักด้วยการขายของให้อย่างเนียนๆ ด้วยการพูดถึงเรื่องการทำสีผม ก่อนที่จะโยงไปยังยาสระผมของหนุ่มกรรชัยอีกด้วยค่ะ ซึ่งท้ายก่อนจบรายการโหนกระแส ทั้งสองคนได้ทำการสัญญาว่าจะมาออกรายการและเจอกันปีละครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้แฟนอากาเซ่ไทยหายคิดถึงค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของหนุ่มแบมแบมในรายการโหนกระแสที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ